สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามา เบิ่งกาวเครือขาวพี่น้องครับ
ต้นเก่าเครือขาวใหญ่นะ
ต้นกาวเครือขาวใหญ่ครับพี่น้องครับ ต้นบังใหญ่
ต้นใหญ่มากครับ
พี่น้องครับกาวเครือขาวครับ ต้นบังใหญ่พี่น้องหลายปีครับ อายุหลายปี
เบิ่งใบมันเด้อ
สวยงามครับพี่น้องครับ
กาวเครือพี่น้องเบิ่งสังเกตที่ใบก่อน อันดับแรก มันสิคือใบอันหมากอันนั้นนะอันดอกจานนะนะ เขาเรียกห้องภาษาอีสานห้องจานจานเครือเด้อพี่น้องเด้อ พุดะเกี่ยวขึ้นไปเต็มหนึ่ง คนละอย่างเด้อกับเถาพันธุ์ซ้ายเด้อพี่น้อง แล้วคนสิมาบอกฮะว่ามันเป็นเถาพันธุ์ซ้ายมันไม่ใช่นะครับ อันนี้คือกาวเครือนะ
มีสรรพคุณบำรุงผิวพรรณเนาะ
อืม บำรุงผิวพรรณเป็นกาวเครือแดงก็คือเป็นยาผู้ชายแต่กาวเครือขาวเป็นยาผู้หญิงเด้อพี่น้อง
ครับ อันนี้ยาบำรุงผู้หญิงนะครับพี่น้องครับ
ยาบำรุงผู้หญิงให้หน้าอกเต่งตึงหน้าอกใหญ่พี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้อันเอ่อเขาเรียกว่าเพิ่มความสาวให้ผู้หญิงนะผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ครับกาวเครือขาวครับพี่น้องครับ
เบิ่งเครือเก่าเลยเด้นี่เนาะเครือพุดะเต็มหนึ่ง
เกาจะบัดดอกจะบัดดอกขางหนึ่งละ
พุดะ เต็มเลย
เป็นยาบำรุง สำหรับผู้หญิงครับ พี่น้อง
พุดะเป็นเครืออันนี้ว่าแมน
กาวเครือแดงยังผู้ชายเนาะ
อันนี้ว่าแมนต้นไม้เด้อเนี่ย อือหือ งามพี่น้องพุดะ เป็นเครือเกี่ยวลงไปน้ำดิน วิธีกินก็ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อมันสิมีทั้งแบบแคปซูลกับแบบเอาที่เพิ่นฝานเป็นเปียงเป็นเปียงนะเอาไปต้มได้เลย
ครับ เราใส่ใส่กาบมันบ่
ใส่ บ่ใส่ได้เบิดเลยทั้งเครือเลยแต่นี่
พี่น้องสีสีขาวครับ
แต่เพิ่นบ่นิยมตัดเครือใหญ่แบบนี้
ครับ
ส่วนใหญ่สิเป็นเครือน้อยๆพอดีพอดีซ้ำแขนเนี่ยพี่น้อง
ครับ
ที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดยาเด้อถ้ามาตัดเครือใหญ่จังซี่คือดับแนวค่ะแท้
เป็นยาให้ผิวพรรณ
งาม
เปล่งปลั่งผู้หญิงครับ ให้ให้ ให้บำรุงผิวพรรณพี่น้องครับ เปล่งปลั่งครับ
งามครับพี่น้องไต่ขึ้นไป กับหัวใจทศกัณฐ์นี้น้ำกันเลย งามงามเบื้องใบเด้อนี่สังเกตที่ใบเด้อกาวเครือ และเฮาอยากหูขาวบ่คือแดงคือเฮาต้องถากเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ห้อยถากเฮา
ครับ
ตอนนี้คือขาวเด้อพี่น้องถ้าเป็นกาวเครือแดงสิเป็นคือเลือดออกมาเลยพี่น้องแต่กาวเครือขาวมันสิเนี่ยบ่มีสีหยังออกมามันสิเป็นจืดๆจังซี่เลย
ครับ บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งและขยายเฮ็ดให้ขยายทรวงอกพร้อมพี่น้องครับ
แม่นมดลูกก็กระชับน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ ให้อกเต่งตึงพร้อมพี่น้องครับ
สรุปง่ายๆคือกาวเครือแดงก็คือผู้ชายกาวเครือขาวคือผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับอันนี้กาวเครือขาวครับ
อันนี้คือกาวเครือขาวสำหรับผู้หญิงโดยตรงจ้ะ
เป็นยาบำรุงเลือดครับพี่น้องครับ เพิ่มมวลกระดูกครับ ป้องกันโรคกระดูกพรุนพี่น้องครับ ดื่มเป็นยาครับ ผู้หญิงมีครรภ์บ่ควรดื่มเนาะ
แม่น
ผู้หญิงมีครรภ์บ่ควรดื่มนะครับเด้อ อ่าต้นเครือบางใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กาวเครือขาวพี่น้องครับ เป็นยาบำรุงสำหรับสตรีครับพี่น้องครับ
ถือว่าใครเคยกินก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อ
อ่าขึ้นเครือบางใหญ่พี่น้องในป่าโคกครับ ขึ้นตามต้นไม้เลยครับ บำรุงทรงอกให้เต่งตึงเด้อพี่น้องเด้อ บำรุงผิวพรรณให้
เปล่งปัง
เปล่งปลั่งครับพี่น้องครับสำหรับท่านหญิงครับพี่น้องครับ ครับ พี่น้องครับ
มื้อนี้ Esan Madame Tik ก็
อีสาน Madame Tik กับพาเข้าป่าพี่น้องครับ แต่อัน แมงมีและหลายพี่น้องบนเขาหัวครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ